เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด KFC สุดโปรด กลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ KFC เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน แป้งกรอบสุดๆโว้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มๆอยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ อ๋ออร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกินเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละดูเหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะ เฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โอ้ดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆ และกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋ง มันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ ดูนี่สิ โหนี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้ ตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเอง นี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้ว ได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่ และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมาก เน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะ การแกล้งของฉันสำเร็จด้วย เป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหม งั้นก็เปิดเลย ว้าว ฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลย ฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋ง ฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊ว แล้วก็กินได้เลย อร่อยจัง แต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วย ฉันมีสปริงเกิลสีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้น เหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉันมีตะเกียบสีดำ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะกินมันด้วยมือ เฮ้อใช่แล้ว มันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศสุดยอดไปเลย ตีมือ เก่งมาก เริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยที เอาไป ฉันกลัว ไม่เอา ต้องขอความช่วยเหลือ เอาไปเลย เอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดี มันไม่หยุดทำงาน เอ๊ะนิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิด มันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กหัวแทบแย่นะ อร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ ทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆใจเย็นต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว อย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหน เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามานั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโอเคไหม ช่วยด้วยฉันบินแล้ว หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิม ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย สุดยอดไปเลย สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออนี่มันเกินไปแล้วเธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกันฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไรแน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลยและมันก็หวานอร่อยมากได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน เออดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ยหัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมันต้องกินจริงๆเหรอเออก็ได้ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอกไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ฉันรู้แล้วฉันทำได้ โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้แต่ไม่ใช่นะฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลยฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอไม่ล่ะฉันไม่กินแล้วไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวแล้วสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเหลือต้องทำยังไงปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้างอย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วใส่รุ้งแสนวิเศษอะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆแล้วข้าวที่หน้าเปิดได้แล้ว
Cool.
โอเคงั้นมาดูกัน มันคืออะไรอะ น่าสนใจจังผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัยน่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนนะ เร็วเข้าตอนสิทีน่าไปอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์มันเขียนว่าอะไร โอ้ผงทำให้ง่วงเหรอ อะไรกันเนี่ยทีน่าตื่น เหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะ มันคืออะไรกันเนี่ย เหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะ อ๋อจริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้ว อย่าแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วทุกเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษ ใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่
Cool.
จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลย นี่สำหรับเธออ๋อน่ารักจังเลยออสการ์ ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ ไม่ใช่ที่เค้กนะ เอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้พวกเธอนี่ โอ้นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ที่น่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่ อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอ มีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ อะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเข้า โอ้ เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆ เอาละ โอ้ดูนี่สิ เครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะ อย่าเข้าใกล้ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วย น่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะ ฮะ พวกเธอเป็นอะไรกัน เวลาหยุดเหรอ จริงอะโทษทีนะ แต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย แล้วก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมด อร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้ว ตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไง ฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะ นาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงทุกคน หวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะถือเธอสิตลกจัง ดูเธอก่อนสิ
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย
ดูกระจกก่อนสิ
อะไรอะ ฝันร้ายชัดๆ
เอาล่ะพร้อมกับ challenge ต่อไปหรือยัง
1, 2, 3, 4, 5.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไร โอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอ มันอร่อยมากๆ ต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้ว เราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ
เออฮะเธอตัวตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ
ฮะ ฉันไม่สนหรอก ก็มันอร่อยมากๆ มีความสุขจัง อ๋อแล้วใครต่อล่ะ ตาเธอแล้ว
ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออก็ได้ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกฉันทำได้ เออ มันก็แค่หยดเดียวโอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อ เย็นจังเลยอะ เอาไม่นะ ฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอะ
ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไรเออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น
ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆแต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยแต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมากแล้วเจอกันใหม่นะ